ชมรมวูดบอลเมืองละโว้ลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งทีมเพื่อรณรงค์การแต่งไทยทั้งเมืองของจังหวัดลพบุรีเพื่อประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี
เนื่องในโอกาสที่จังหวัดลพบุรีจัด รำลึกถึงพระนารายณ์มหาราชตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาจนถึงวันที่ 19 กุมภา พวกเรา ชาวชมรมวูดบอลละโวขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยและจังหวัดใกล้เคียง ทุกท่าน มาเที่ยววังนารายณ์ในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครับในนามชมรมวูดบอลของเมืองละโว ขอสนับสนุน การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ประจำปี 2566 ครับปีนี้เป็นปีที่ 35 ที่ทางจังหวัด ขอเชิญชวน พี่น้องชาวไทยและต่างชาติ ทุกคนที่ ชมอยู่ขณะนี้เชิญมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์และ เชิญ มา ร่วมเล่นวูดบอลที่สนาม วูดบอล วัดโพงามแห่งนี้นะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 นายมานิต ธีระนันท์ ประธานชมรมวูดบอลเมืองละโว้ จังหวัดลพบุรี นำคณะกรรมการบริหารและสมาชิก ร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีอีกด้วยนะครับ
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน